ก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนล้างปูกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะล้างปูม้าก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาเกลือนะครับ เทใส่ในน้ำนะฮะสัก1ช้อนโต๊ะนะครับหรือครึ่งช้อนโต๊ะ เอาให้พอดีพอดีครับ แล้วก็ เกลี่ยให้เกลือมันละลายนะครับ โอเคนะครับ เกลือเนี่ยนะครับ เราจะไว้ในการดับกลิ่นคาวนะฮะ แล้วก็เอานำปูม้าที่เราซื้อมานะครับ นำลงใส่ในกระมัง เดี๋ยวผมจะมาสอนดูปูม้าคร่าวๆนะครับ ว่าอันไหนเป็นปูตัวผู้ปูตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเราก็แกะหนังยางออกนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เราก็แช่น้ำเกลือไปด้วยนะ เพื่อให้มันดับกลิ่นคาวนะครับ ก็อันนี้ผมซื้อปูม้ามา2ชนิดนะครับ ก็จะเป็นทั้งตัวผู้ตัวเมียนะฮะ วิธีง่ายๆในการดูปูม้าตัวผู้ตัวเมียเนี่ยนะครับ สังเกตว่าถ้าปูม้าตัวผู้เนี่ยนะฮะ ตัวตะปิ้งตรงนี้ครับ มันจะยาวนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าปูตัวเมียนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้ ตรงตะปิ้งมันจะสั้นนะครับ ก็เทียบกันดูจะเห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างบนกับล่างนะฮะ ในส่วนนี้ถ้าปูตัวเมียเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะมีไข่ด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าปูตัวผู้เนี่ย ความสวยความตัวใสของปูนะครับ ด้านล่างคือปูตัวผู้นะครับ แล้วก็ข้างบนตัวเมีย ตัวผู้จะดูสะอาดแล้วก็ดูสวยกว่าตัวเมียนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็วิธีการเลือกปูสดเนี่ยนะฮะ เราต้องกดไปที่ตัว หน้าท้องของปูนะครับ หรือตรงนี้ฮะว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับ ถ้ามันแน่นเนี่ยก็คือแปลว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ อาศัยจากการดมกลิ่นด้วยเนาะ ว่ามันเป็นกลิ่นสดๆของปูทะเลหรือเปล่านะครับ ถ้ากลิ่นไม่สดเนี่ยกลิ่นผิดปกติเนี่ยก็ให้สันนิษฐานว่าไม่ใช่ปูสดนะฮะเราก็เลือกร้านที่มัน ปูที่มันสดๆหน่อยนะครับ โอเคนะฮะ ก็พอแช่ปุ๊บผมจะแช่จน20 นาทีนะครับโอเคพอครบ20 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะนำเทน้ำออกครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีกรอบนึงนะครับ โอเคนะฮะพอเติมน้ำแล้วนะครับ เราก็จะล้างอีกรอบหนึ่งนะฮะ ล้างละ2น้ำนะครับ เพื่อที่ว่าให้ความเค็มของเกลือเนี่ยนะครับ มันออกจากตัว ปูนะครับ ตอนนี้เราก็ลองดมเนาะตอนนี้กลิ่นก็โอเคนะครับ ดูไม่ขาวมากนะฮะ ต่อมานะครับใส่น้ำก่อน นี่นะครับในการที่เราจะนำเอาปูมาดองเนี่ยนะฮะเราต้องทำความสะอาดปูก่อนนะครับเพื่อที่ให้ สิ่งสกปรกที่มันเกาะมาจากตัวปูเนี่ยออกให้หมดนะฮะ ก็เริ่มจากเอาแปรงนะครับเป็นแปรงสีฟันอย่างนี้ ขัดก่อน ขัดตามลำตัวปูเนาะ เพราะว่าปูเนี่ยเวลามันมาจากทะเลเนี่ยนะฮะ มันจะมีขี้ดินขี้ทรายนะครับมีสิ่งต่างๆหรือมีพวกปรสิต เกาะอยู่ แล้วก็ล้างสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับพอเราขัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเทน้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับเราก็จะล้างอีกรอบสุดท้าย สังเกตว่าน้ำ ในกระมังเริ่มใสก็คือเราล้างสะอาดแล้วนะครับทีนี้เราก็เทน้ำออก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะปูกันนะครับเราก็จะมาเริ่มแกะปูกันนะครับ อันนี้เริ่มจากกระปิ้งนะฮะ เราก็ ดึงออกก่อน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นะครับตัดออกให้หมดนะฮะ นะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับพอเราตัดออกหมดแล้วนะครับทีนี้ เราก็จะมา งัดออกมานะครับวิธีงัดนะครับให้จับตรงนี้นะครับแล้วก็งัด นะครับก็จะได้แบบนี้ ในส่วนนี้ครับอันไหนที่มัน เรางัดเสร็จแล้วเราก็เอาไปแยกไว้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะใช้กรรไกรนะครับตัดในส่วนของฟองน้ำปูออกในส่วนนี้ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าเราต้องทำค่อนข้างสะอาดนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวปูเนี่ยมันมีปรสิตค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมฮะพวกนี้นะครับเราต้องเอาออกให้หมดนะครับถ้าเราเอาออกไม่หมดเนี่ย จะทำให้เวลาทานไปเนี่ยท้องเสียได้นะครับ แล้วก็ออกให้หมดเลย ส่วนนี้ทานไม่ได้นะครับ ทานไปท้องเสียแน่นอนครับ ทีนี้นะครับพอเราออกเสร็จแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้แล้วก็เอาไปแยกไว้นะครับในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะฮะ ตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ผมลืมบอกนิดนึงนะครับมันจะมีตรงนี้ด้วยอย่าลืมตัดออกนะครับ จริงๆไม่ตัดออกก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าตัดออกเนี่ยมันก็จะทำให้ มันจะไม่แหลมนะครับมันจะไม่แทงเรา ต่อมานะครับอันนี้ก็คือปูตัวผู้บ้างนะ อันนี้ก็คือปูที่เราแกะออกมานะครับ แล้วเราก็นำมาพักไว้ ทีเนี้ย ในส่วนเนี้ย ข้างในเนี่ยมันยังจะมีเศษ หลงเหลืออยู่นะครับ เศษดินเศษทรายเศษสิ่งสกปรกทีเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เทน้ำเปล่าลงเลยครับ นะครับ ทีนี้เราก็ลองดูนะครับ ลองเอาแปรงนะครับ มาขัด ตามซอกปูต่างๆนะครับ ตามลำตัวปู เพื่อให้สิ่งสกปรกที่ยังเหลืออยู่เนี่ย ออก พอสะอาดแล้วนะครับ เราดูพอมันครบทุกตัวแล้วนะครับ ดูแล้วมันสวยสดใสนะครับ ทีนี้เราก็จะนำไปเทน้ำทิ้งกันเลยครับ พอเราเทน้ำที่ล้างปูรอบสองทิ้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะนำโซดานะครับ เทใส่อีกรอบหนึ่งเพื่อทำการฆ่าเชื้อนะครับทำการกัดกร่อนในส่วนของสิ่งสกปรกให้มันออกให้หมดนะ ไม่ฉะนั้นถ้าเราไม่ทำเช่นนี้นะครับ บางทีเนี่ยจะทำให้ท้องเราเสียได้นะครับ และลูกค้าทานไปเนี่ยบางทีแต่ท้องลูกค้าจะเสีย ใส่โซดาเพื่อที่ให้มัน กัดนะครับ พอเราใส่โซดาเนี่ยเพื่อล้างสิ่งสกปรกออกให้หมดนะครับ ทีนี้เราก็แช่ไว้ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ต้องนานมากเนาะ แช่เพื่อให้มันให้โซดาเนี่ยมันกัดสิ่งสกปรกให้หมด นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแช่ทิ้งไว้สัก 3-5 นาทีนะครับ พอแช่โซดาทิ้งไว้ตามเวลาครบตามเวลาที่กำหนดแล้วทีนี้เราก็จะเทน้ำออกนะครับ นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ก็คือปูพร้อมที่จะใส่ลงภาชนะเพื่อนำน้ำดองปูราดใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะนำปูไปใส่ภาชนะนะครับ แล้วนำน้ำดองปูมาราดกันนะครับ